สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ป้าบัวไปส่งหลานมาแล้วก็เลยมาเลยค่ะเนี่ยเลยมาสวนเลย เนี่ยค่ะ ลูกชายปลูกผักไว้ดู มาขโมยของเขาก่อน ใครปลูกป้าบัวกินหมดแหละอยู่ในสวนนี้ป้าบัว ไม่ได้ปลูกแต่มาก็ขโมยของเขาเลยมาจ้ามาหัก กวางตุ้งกรอบกรอบด้วยกัน นี่ กรอบกรอบเพราะว่าดินดีค่ะดิน ดินผสมเนาะดินผสมนี่ดินดีมากเลย ปรุงดินดีนี่ผักจะงามค่ะงามกรอบ นี่ปลอดสารจริงๆดู ตั๊กแตน ดูดู ดู มีตั๊กแตน นี่ ตั๊กแตน หักหมดค่ะลูกชายเขาจะปลูกกินคอสค่ะเขาจะปลูกผักกินคอส เขาปลูกเรากินเนาะ เขาเป็นคนปลูกเราเป็นคนเก็บกิน ทำอะไรมือเดียวมันเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ทำอะไรมือเดียวมันเป็นอย่างนี้แหละ ค่ะ นี่ค่ะ แตกแขนงดีมากเลย ดินดีนี่แตกแขนงดีมากเลยค่ะนี่อุ้ยแต่ก็ไม่เอาไว้เนาะจะถอนไปให้ปลาโคนมันนี่ถอนไปให้ปลา ถอนไปโยนให้ปลา ปลากินพืช แล้วก็เอาแต่ยอดมันเนาะเนี่ยค่ะ กรอบโบ๊ะโบ๊ะ กวางตุ้งหน้าฝนนี่ใครปลูกได้แล้วเก็บไปขายนี่จะมีราคามากเลย เพราะมันนอกฤดู ถ้าดินไม่ดีจริงหรือว่าไม่ไม่ใช่ดินใหม่ในปลูกไม่ได้เลยนะคะ มันจะเป็นเชื้อราเป็นหนอนเป็นเพี้ยเป็นอะไรหลายๆอย่าง อันนี้ดินดี ต้นพืชมันสมบูรณ์ ก็เลยพวกเพี้ยพวกแมลงก็เลย ไม่มากิน เพราะว่ามันแข็งแรงมันโตเร็ว นี่ค่ะ โคนมันเอาไปโยนให้ปลาเด้อเสียดาย แต่ก็ดีดีพี่น้องโอ้ยโอ้ย ป้าบัวแล้วเสียดาย
ไส้เดือน
โอ้ยทำอะไรมือเดียว ดู แขนงแตกแขนงดีดี กวางตุ้งฮ่องกง นะคะ
นี่
ลุงทำอะไร ไล่ติดกัน ป้าไม่มาหรือ ป้าไม่มาหรือ มาไหม
อ่า
อยู่ไหนอะ
อยู่เท่านั้นแหละให้เดินเดินอยู่แบบ
ตี ไล่ติดกัน มันงามงาม แตงนี่ล่ะ แตงกวานี่ล่ะเก็บได้ไหม
เก็บได้เก็บเลยปลอดสารพิษ
แตงกวา <laughs> นี่
เดี๋ยวรอกินแตงโมเดี๋ยวจะปลูกแตงโมให้หมดเลยในกระถางเนี่ย ซื้อเม็ดแทนแตงโมมาอยู่บ้านมีบ้างไม่พันอ่ะ
บ่ ซื้อเอา
ซื้อมาปลูก แตงโมปลูกแตงโมดีกว่า
แตงโมแตงโมแตงโมเอ้า แล้วมันมันข้ามไปนู่นล่ะ
ถอนทิ้งแล้วอันนั้นมันแตงกวามันเหลือง
แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ
ตายใช่ไหมครับนะ
ผักแม่เอาใส่
เอานะ
เอ้ยถอนทั้งรากทั้งโคนใส่อุ้ยคนน่ะกลัวหัดกลัวดิน
อย่าไปทิ้ง
อุ้ยนอนอนอ โอ้ย
เอาเลยจะเอาไปให้ปลากิน
มาแอบดูองุ่นเขา ดู ดินดี ดู ใบของเขา นี่เป็นองุ่นเขียวหรือองุ่นดำ
องุ่นแดงองุ่นดำหมดแล้วทุกสายพันธุ์ห้าสายพันธุ์นะ
ห้าสายพันธุ์
เออ
องุ่นดำองุ่น ยังอยู่นี่เบิด
อืม เราปลูกเอาต้นพันธุ์มัน
อืม
อนาคต เดือนเมเดือนกุมภาก็ออกลูกแล้วเนี่ย
อืมโอ้ออกลูกเร็วเหรอ
เออปีเก้าเดือนก็ออกแล้ว
โอ้ ไปหาต้นพับมาปลูกค่ะวะข
เนี่ย
ขนาดตากนี่อย่างปลูกได้อ่ะสวนเรานี่ต้องปลูกได้
เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะขุดออกทั้งหมดเลยกระเจียวอะโซนเนี้ย เดี๋ยวจะเป็นเอ่อองุ่นหมด ปุ๊บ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 อนาคตนะ องุ่น
หัวหน้าลูกพับไปแบบปลูกติ่นข้าวที่เดียวไว้ไปซื้อต้นผลไม้มาปลูกไปซื้อลูกพับมาปลูกดีกว่าต้นพับมาปลูกดีกว่าวะ ต้นพับที่ไม่ฝาดนะ เอามาปลูกเอาไว้กินพูนะ
ไม่รู้หรอกว่ามันจะฝาดไม่ฝาด
เอามันมีต้นฟาดต้นมาฟาดอยู่ โอ้ทุเรียนได้ อะไรมากมายดูใบดำใบ หนาปึ๊ดเลยต้นนั้นนะ ต้นนั้นนะสมบูรณ์จัง
เริ่มงามแล้วบำรุง
อืม จ้าป้าบัวได้ผักแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วจ้า ดู มะกรูดป๊าดมะกรูด
เดี๋ยวจะตัดแล้ว
ฮะ
ตัดครึ่งต้น
ตัดทำไมอ่ะ
ตัดเอาครึ่งต้นเอา มันใหญ่เกินอนาคตมันจะวูบ
อ๋อ
เหลือตัดออกครึ่งทำเศร้ามัน
อ๋อ
ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะเราไม่ได้กินขนาดนั้นไงแล้วเราไม่ได้ขายด้วยไง
อืม
ไปขายให้เขาก็ โลละห้าบาทกูแล้ว กลัวเก็บไปแช่ตู้เย็นดีกว่า มันก็เหมาะอยู่สำหรับคนที่ไม่มีอ่ะ โลละห้าบาทกูละเหนื่อยใจที่หายกูจะสอยได้ แต่ถ้ามีเยอะๆมันก็โอ้โหน่าค่าอยู่ ค่าเป็นตันๆแล้วนะ
จ้าป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีจ้า